สวัสดีจ้า วันนี้เราเจอกันกับพี่ช้างนะคะ พี่ช้างมีทุกสีเลย พี่ช้างจะมาเดินเล่น เดี๋ยวเรามาเปิดให้พี่ช้างเดินเล่นกันดีกว่า เริ่มจากพี่ช้างตัวสีชมพูไปก่อนเลยนะคะ โอ้ อ้าว ทำไมไม่ไปล่ะคะ ตัวต่อไปเป็นพี่ช้างจิ๋วสีเขียวอ่อน เดินอย่างไวเลยนะคะ ต่อไป อ้าว อ้าว เป็นอะไรแล้วอ่ะ โอ้ พี่ช้างของเรา ไหนดูดิ มีฐานหรือเปล่า อ้าว ก็มีนะ เดี๋ยวประกอบร่างให้ก่อน นี่ไปเลยค่ะ ไปเลย นี่ตัวต่อไป พี่ช้างแมมมอธตัวโต อุ้ยดูตูด ดูหาง แล้วก็พี่ช้างตัวสีเงินของเรานะคะ โอ้ ชนจนหงายท้องไปแล้ว อ้าว อีกตัวแล้ว ว้าว โอเค พี่ช้างไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ